ป้า kwang ได้มีโอกาสพามาล้างรถด้วยตัวเองจ้ะพี่น้องก็เลยถือโอกาสถ่ายวิดีโอสั้นๆมาให้พี่น้องได้รับชมกันเนาะจ้ะเนาะเห็นถึงความแตกต่างบรรยากาศสวีเดนเด้อจ้ะเด้อมาค่ะมาล้างรถด้วยตัวเองกันตรงนี้จะเป็นสถานที่ล้างรถนะจ๊ะพี่น้องจ๋าเป็นล็อกๆเนี่ยค่ะขับรถเข้าไปจะเป็นช่องๆเอาไปจอดไว้ในช่องเลยเด้อพี่น้องตรงนี้เป็นเครื่องนะคะใช้บัตรเครดิตแล้วก็กดเหรียญล้างรถออกมาต่างหากค่ะเหรียญล้างรถเนี่ยเราจะมาหยอดตรงนี้ตรงนี้จะเป็นเครื่องปล่อยน้ำนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ปล่อยน้ำออกมาตอนแรกก็จะเป็นน้ำที่เป็นฟองสบู่ล้วนๆเลยค่ะ ก็คัดด้วยฟองสบู่ที่เห็นนี่พรีเซนเตอร์ก็คือลุงทอมมี่สามีของป้า kwang นะคะรอบแรกคือล้างน้ำสบู่ถูให้ทั่วรถเลยจ้ะพี่น้องจ๋า เสร็จแล้วก็ใช้น้ำเปล่าฉีดฟองออกให้หมดคือการเรียบร้อยแล้วจ้ะล้างรถก็ประมาณ25โคนจ้ะ
ใช้เป็นหมื่นแต่ว่าเธอแต่ไม่เหมือนคนอื่นจะแต่เขียนความคิดลงในกระดาษเธอไม่ค่อยสวยแต่ว่าใจสะอาด
สวัสดีจ้ากินแซ่บๆต่างแดนกับป้า kwang สาวโคราชในสวีเดนอีกแล้วเด้อจ้าเด้อวันนี้พี่น้องจ๋ามาเด้อกินเส้นแกงร้อนต้มใส่ไก่กับป้า kwang นะคะแกงเส้นแกงร้อนใส่ซี่โครงไก่จ้ะพี่น้องแต่ว่าก็ไม่ใช่ซี่โครงล้วนๆหรอกค่ะเป็นแบบว่า เนื้อติดซี่โครงจ้ะพี่น้องโอ้โหใส่ปลาร้าหอมๆห่วยๆ อยากกินคักจ้ะไปเห็นในFacebook เนาะเลื่อนดูเลื่อนดูไม่หรอเห็นเมนูนี่แกอยากกินคักแต่ว่ามันก็ค่อนข้างจะอืดจักหน่อยแหละพี่น้องเอ้ยอุ้ยกว่าจะได้กินแกเอ้ย <laughs> ทำนู่นทำนี่ไม่หรอกให้อาหารแมวพร้อมเต็นอืดหมดแกเอ้ย มาเด้อพี่น้องจ๋าอยากกินแซ่บๆหนักไปดูทั่ว เส้นแกงร้อนจ้ะ หรือว่าวุ้นเส้นเนาะจ้ะเนาะ โคราชภาษาโคราชเขาเรียกเส้นแกงร้อนไม่หรอ ใส่เครื่องแกงโคราชนะจ๊ะตำพริกแกงเครื่องแกงโคราชแล้วก็ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูด แบบว่าอีสานบ้านเองอะจ้ะพี่น้อง มาเด้อมา ป๊าด เส้นหลายคักจ้ะ แซ่บแซ่บ หอมปลาร้าเอ้ย นี่น่ะ มันไม่ใช่เป็นโครงกระดูกอย่างเดียวเด้อแกเอ้ยมันเป็นเนื้อจ้ะนี่หน้าอกนะคะเนี่ย แซ่บ ผักก็มีมะเขือลายกบจ้ะสลัดจ้ะพี่น้องจ๋า ถั่วงอกนิดนึงจ้ะ ผักชีเลือด ร้อน <laughs> ดาดปากเอ้ยร้อน หวานหวานอ่อนอ่อน อันนี้ข่าจ้ะพี่น้อง ไม่กินข้าวจ้ะวันนี้กินเส้นแกงร้อน เส้นแกงร้อนก็เป็นพวกแป้งคือกันเนาะจ้ะเนาะใช้แทนข้าวได้จ้ะ ไม่ได้กินนานพี่น้องเอ้ยเมนูนี่ โครงกระดูก ผักหลายคือเก่าพี่น้อง แต่ว่าถาดมันบังจ้ะมองไม่ค่อยเห็น เอามาหลายคือเก่าจ้ะ ตะเกียบมันลื่น <laughs> คีบไม่ค่อยติด พอได้น้ำซดน้ำอ่อยๆ แกเอ้ย มันอืดหมดจ้ะพี่น้อง เหลือน้ำนิดเดียวแกเอ้ย ใหญ่มาก เนื้อไก่นี่นะ ป้ากวางตุ๋นก่อนนะจ๊ะเพื่อนๆ ป้ากวางนี่ใส่คนอร์จ้ะ แล้วก็ตุ๋นให้เขาเปื่อยก่อนนะจ๊ะ ประมาณเกือบ 2 ชั่วโมงเนี่ยจ้ะ เห็นไหม เนื้อร้อนร้อนแกเอ้ย ตุ๋นก่อน แล้วก็เอามาแกงจ้ะ ยังแซ่บ น่ะ เปื่อยคัก วันนี้มาแดงหมดชุดจ้ะ ทั้งชุดทั้งปาก มี FC เลยว่ามีเพื่อนๆ ข้างตัวป้ากวางถามว่า ป้ากวางใช้ลิปสติกอะไร คือมันไม่เห็นหลุดจักที ป๊าดแกเอ้ย <laughs> ลิปสติกตัวนี้ป้ากวางจะแนะนำเด้อ เอามาให้ดูดาจ้ะ เผื่อใครสนใจอยากจะซื้อก็ไปโลดจ้ะ นี่ อันนี้จ้ะ Maybelline นะจ๊ะ Maybelline New York <laughs> ไม่ได้รีวิวนะจ๊ะ แค่เอามาให้ดูว่าป้ากวางอะทาลิปสติกอันนี้อะจ้ะ Maybelline นี่นะ แกเอ้ย 2 วัน 2 คืนก็ไม่ลบ แม่ เชื่อป้ากวางเด้อ อันนี้มันเป็นแบบลิควิดนะจ๊ะเนาะ ผู้หญิงก็อย่างว่าแหละแกเอ้ย ความสวยความงามมันต้องมาก่อนไหมหรอ อย่างอื่นเป็นยังไงช่างมันเนาะ ปากให้แดงไว้ก่อนไหมล่ะ <laughs> Maybelline New York ยี่ห้ออื่นก็มีนะคะ แต่ว่าป้ากวางก็ไม่ได้ใช้นะคะ ป้ากวางใช้ตัวนี้ แม้กว่าจะหลุดแกเอ้ย ซื้อมาวันแรกนะ คือแบบประทับใจมากเนาะ วันนั้นเดินทางไหมหรอ บินกลับเมืองไทย นั่งเครื่องบิน 12 ชั่วโมงนะแกเอ้ย แล้วก็กว่าจะไปถึงบ้านนะก็เกือบ 2 วันไหมหรอ โอ้ ที่นี่แม่ <laughs> มันไม่หลุดแกเอ้ย กินยังไงก็ไม่หลุด แดงโล่อยู่งั้น เดี๋ยวเวลานอนบนเครื่อง 12 ชั่วโมงก็ยังแดงอยู่งั้นเด็กเอ้ย แม่ สุดยอดความประทับใจเลย Maybelline New York เด้อจ้าเด้อ ฝากไว้ เอาเพื่อนคนไหนอยากรู้ไหมหรอ ก็บอกแล้วเด้อวันนี้เด้อ <laughs> จัดไปจ้ะ แซ่บ โอ้ย ตะเกียบมันลื่นพี่น้องเอ้ยเช็ดจักหน่อย อุ้ย ลื่น คีบไม่อยู่แกเอ้ย นี่ แซ่บคักจ้ะ อย่าลืมเด้อเมนูนี่พี่น้องจ๋า กินแทนข้าว เนี่ย หน้าอกมันนะจ๊ะเนี่ย เนื้อเยอะๆ ทั้งนั้นเลยเนี่ย กรอบกรอบ ถั่วงอกก็มีจ้ะพี่น้อง ถั่วงอกสด บางคนกินถั่วงอกกับขนมจีนอย่างเดียวเนาะจ้ะเนาะกินอย่างอื่นไม่ได้บักกวางนี่กินได้หมดทุกอาหารจ้ะ ผักอะไรก็แล้วแต่บักกวางไม่เลือกค่ะว่าอันนั้นต้องกินแต่อันนี้อันนี้ต้องกินแต่อันนู้นอันไหนมันใกล้มืออันไหนมันอยากกินอันไหนมันพอหาได้มันมีอยู่ในครัวก็เก็บมากินหมดจ้ะพี่น้อง ไม่เข้าท่าเลยตะเกียบลื่นแกเอ้ยโอ้โน่ อย่างงี้เลยเถอะแกเอ้ย เป็นผู้หญิงอย่าไปหยุดสวยพี่น้องอายุ50-60นี่ยิ่งต้องแต่งค่ะ ไม่ใช่ว่าอายุ50-60แล้วนี่จะหมดสมัยการแต่งตัวเนาะอืดลืดอาดลาดปล่อยตัวเนาะไม่ได้ค่ะ50 60 70นี่ถ้าเป็นไปได้แต่งตัวให้งามๆเลยแกเอ้ย มันเป็นความภูมิใจของเจ้าของเนาะแกเอ้ย ต้องดูดีเขาไว้ จะถูกจะแพงก็แดงไว้ก่อนมันนะ <laughs> ต้นหอมต้นเบ้อเร่อเลย สลัด ซดน้ำยิ่งแซ่บพี่น้อง นัวปลาร้าจ้ะ หมดเกลี้ยง เหลือนิดหน่อยเป็นซี่โครงจ้ะพี่น้องจ๋า วุ้นเส้นหมดเลยจ้ะ อืดๆ นี่หมดเลย อืดเต็มถาดแต่หมดคือกันจ้ะพี่น้อง มันแซ่บแซ่บ มันไม่ได้กินมานานจ้ะพี่น้อง คนไทยในต่างแดนเนาะจ้ะเนาะ กว่าจะได้กินแต่ละอย่าง ได้กินอยู่ค่ะ แต่ว่ากว่าจะได้กินแต่ละอย่างก็ไปหามาจ้ะ <laughs> ค่อยๆ ไปหาไปเลาะมา เด็กแค่อยากกินอะไรก็ สำหรับวันนี้ป้ากวางก็ขอขอบคุณในการติดตามรับชมป้ากวางสาวไทยในต่างแดนเด้อจ้าเด้อ หากผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัย สวัสดีจ้า